ยอดผู้ติดเชื้อโควิด-19 ของประเทศไทยน่าเป็นห่วงครับ วันนี้ทะลุกว่า 1,500 ราย สวัสดีครับพี่น้องอสส อสมที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้นะครับหมอจันมารายงานสถานการณ์โควิด-19 วันที่ 15 เม.ย.2564 ครับ ผู้ป่วยรายใหม่ในวันนี้นะครับสูงถึง 1,543 ราย พบว่าเป็นผู้ป่วยจากระบบเฝ้าระวังและระบบบริการนะครับ 1,161 ราย และจากค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชน 379 ราย และพบจากผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศเข้าสถานที่กักกันที่รัฐจัดให้นะครับ 3 ราย ผู้ป่วยยืนยันสะสม 37,453 ราย ส่วนใหญ่ก็พบติดเชื้อในประเทศนะครับสูงถึง 34,229 ราย ผู้รับวัคซีนแล้วนะครับ รับวัคซีนสะสม 581,311 ราย และเมื่อวานนี้นะครับ มีผู้ที่รับวัคซีนเข็มที่ 1 นะครับ 1,618 ราย และรับวัคซีนเข็มที่ 2 388 ราย หายป่วยแล้ว 28,383 ราย เพิ่มขึ้น 61 ราย ผู้ป่วยยังรักษาอยู่ 8,973 ราย ไม่มีเสียชีวิตเพิ่มนะครับ พบเสียชีวิตสะสม 97 ราย ผู้ป่วยรายใหม่ 1,543 ราย พบว่าเป็นผู้ติดเชื้อในประเทศ 1,540 ราย มาจากต่างประเทศ 3 ราย ผู้ติดเชื้อในประเทศ 1,540 ราย มาจากกรุงเทพมหานคร 409 ราย เชียงใหม่ 278 ราย ชลบุรี 98 ราย ประจวบคีรีขันธ์ 98 ราย สมุทรปราการ 24 ราย นราธิวาส 19 ราย สมุทรสาคร 46 ราย ปทุมธานี 38 ราย สระแก้ว 17 ราย ระยอง 23 ราย นนทบุรี 36 ราย ภูเก็ต 14 ราย นครปฐม 17 ราย สุพรรณบุรี 21 ราย อุดรธานี 17 ราย ขอนแก่น 18 ราย อุบลราชธานี 29 ราย สงขลา 18 ราย พระนครศรีอยุธยา 25 ราย เพชรบุรี 29 ราย ราชบุรี 13 ราย นครสวรรค์ 36 ราย ฉะเชิงเทรา 7 ราย พิษณุโลก 35 ราย สุราษฎร์ธานี 13 ราย ลำพูน 30 ราย สระบุรี 7 ราย กาญจนบุรี 5 ราย จันทบุรี 6 ราย ปราจีนบุรี 5 ราย บุรีรัมย์ 8 ราย ชุมพร 7 ราย ลพบุรี 6 ราย มหาสารคาม 4 ราย ตาก 5 ราย เพชรบูรณ์ 5 ราย นครศรีธรรมราช 1 ราย กระบี่ 5 ราย ร้อยเอ็ด 2 ราย นครพนม 10 ราย สกลนคร 2 ราย ชัยภูมิ 3 ราย สุรินทร์4ราย ตราด1ราย หนองบัวลำพู4ราย แม่ฮ่องสอน6ราย สุโขทัย2ราย อุตรดิตถ์5ราย กำแพงเพชร1ราย อ่างทอง1ราย พังงา2ราย เลย1ราย นครนายก2ราย ยโสธร2ราย สมุทรสงคราม2ราย กาฬสินธุ์6ราย อำนาจเจริญ3ราย ตรัง1ราย สิงห์บุรี4ราย บึงกาฬ1ราย มุกดาหาร1ราย และยะลา2ราย มาจากต่างประเทศนะครับ3ราย ได้แก่เนเธอร์แลนด์1ราย สวีเดน1ราย และอินเดีย1รายนะครับ พี่น้องอสสอสมที่เคารพทุกท่านครับ ยอดผู้ป่วยเยอะแบบนี้นะครับ สิ่งที่น่ากลัว ตามระบบสาธารณสุขก็คือเตียงไม่พอกับคนไข้นะครับ หมอชาติก็เป็นห่วงตรงนี้แหละครับ ดังนั้นนะครับ มาตรการ DMHTTA จึงเป็นมาตรการที่สำคัญที่สุดในการป้องกันโควิด -19 นะครับ พี่น้องอสสอสมครับ เฝ้าระวังทุกพื้นที่รายงานคัดกรองกลุ่มเสี่ยง อย่าให้คลาดแม้แต่คนเดียวเลยนะครับ DMHTT มีอะไรบ้างนะครับ DMHTTA นะครับ เพิ่มเข้ามาก็คืออยู่ห่างไว้นะฮะใส่แมสกันหมั่นล้างมือตรวจ วัดไข้นะฮะแล้วก็ตรวจหาเชื้อโควิด -19 ถ้าไปสัมผัสกลุ่มเสี่ยงนะครับหรือไปพื้นที่เสี่ยงมา แล้วก็แอปไทยชนะหรือว่าหมอชนะนะครับ อย่าลืมนะครับ DMHTTA นะครับ พี่น้องอสสอสมครับ หมอชาติก็มีคลิปนะครับ ต้องขอขอบคุณสื่อต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไทยรัฐหรือว่าสื่อที่ ตามไลน์ตาม Facebook ตามโซเชียลมีเดียนะครับ หมอชาติก็เก็บมาฝากพี่น้องอสสอสมนะครับว่า ไม่สนุกเลยนะครับ ไม่ง่ายเลย ในการที่จะต้องดูแลผู้ป่วยเยอะมากๆนะครับ ในขณะที่โรงพยาบาลก็เต็ม จะต้องเปิดโรงพยาบาลสนามนี่นะครับ ดูภาพบรรยากาศนะครับ ดู แล้วก็หมอชาติก็ไม่อยากจะให้เกิดบรรยากาศแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดขึ้นมาจริงๆ คนไข้เยอะจริงๆ ก็ต้อง ยอมรับสภาพต้องดูแลกันแบบนี้นะครับ เพื่อให้ทุกคน ได้ปลอดภัยจากโควิด -19 นะครับ พี่น้องอสสอสมทุกท่านครับ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆอสสอสมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับ ท่านจะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับอสสอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ